สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องจอนนี่ลำเพลินofficial ค่ะพี่น้องค่ะพ่อจะซอกกุ้ง พี่น้องย่างกลับไปกลับมาพ่อตะกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซอฟต์บอล Official อีกครั้งหนึ่งรอบนะครับวันนี้เราเจอน้องมานะ
มาละบอบักหลานหน่อยมาละบอ
บ่มาก็เห็นอันรูปก็ดีใจแล้ว
เบิ่งรูปโปสเตอร์ก็ดีใจแล้วมันบอ
มีแต่รูปก็ดีใจแล้วนะคะพี่น้อง
เต้นเหลืองพี่น้องป้าดเมื่อนี้คือเนียบแท้
สวัสดีสวัสดีค่ะก็อยู่ในเป็นนี่เองสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะจ้าน้อง
เขาใส่ละบันนี
มาแล้วมาแล้วเขาไฟบโลอยู่ไหนเป็น
อ่า
เดี๋ยวเขามาอยู่
อันนึกว่าบ่ขั้นเตือน
อย่ามาว่าแนวนั้นค่ะลูก ฉันเอามากันท่องก่อนรับตั้งแต่เที่ยงคุณนะจ้า
เอาได้ก่อนลำไหมบอกได้จังใด
บอจ้าท่องมาซื่อๆ
แต่ก่อนเราไม่บ่ฮู้ว่า
เป็นไหมากอะนี่แหละค่ะ ไม่ใช่ความขยันนะคะ คือความรับผิดชอบที่ก็ต้องทำ
ก่อนลำไหมบอก
ใช่ครับพ่อโจ request มาให้แกะด่วน
เฮ้ยบอแม่บอพี่บ่ได้พี่บ่ได้เอาบอกได้สำนีพี่บ่ได้นะคะว่าก่อนรับอีหยังรับตอนไหนบ่นะคะ
อ่าเขามีก่อนลำใหม
คือเป็น เป็นเซอร์ไพรส์นะคะหมดเซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์นะคะอันนี้อาจจะเซอร์ไพรส์นิดนึง
่ โอเป็นสไปวะติ
เอ่อเซอร์ไพรส์ <laughs> คือถามว่าซอรู้นานรู้นานแล้วนะคะ เราจะมีจะมีโปรเจกต์ใหม่อีกอย่างหนึ่งค่ะแต่จะไม่บอกไม่ได้นะคะนิดนึงค่ะ
เอาจอนนี่ยังไม่รู
รารุนรารุน้ถ้าสีหูหยัง
อากาศคาตานอนเนาะพี่น้องค่ะ
อืมฉันกับคาดตอนนั้นกับแต่ฉันหูทางใน ฉันทางในฉันหูมานะเพชรบ้านแพงหรือว่าท้าวสุวรรณราชของเรา
ปกตินี่อั่น บอปกตินี่กับมาแบบมาหอนสิโอ้ยอั่นเยมาหาคือบ่เห็นอันผมบ่คันตื่นอยู่ครับเพิ่นสิวาจั่งสิแหม
อืมแล้วเราก็แกล้งไป
นอนในรถบัสมื้อนี้นอนได้ตีแดดร้อนปานนั้นซั่นเด
นะ อืม คือน้องตอนนี้คือน้องจะต้องท่องกรให้ขึ้นใจ
มื้อนี้ หิวนอนอยู่แต่ว่าเราก็ต้อง
ต้องต้องสปีดขึ้น
เพราะว่า
ปี
มาเนาะ
ตอนนี้คือ
เจ้าของต้อง sensitive เจ้าของขึ้นมา
เพราะว่า
ความรับผิดชอบที่ต้องมาแล้ว
ตัวเอง ความรับผิดชอบพี่น้องค่ะ
โอกาสมันไม่ได้มาง่ายๆคุณ
ป้าพี่น้องเพิ่น
โอกาสมีตลอดแต่จะมาหาเราไหม นี่แหละคือโอกาสมาแล้ว
เด็ก เด็กที่คิดได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาเนาะซอกุ้ง จริง ๆ น้องมีความเป็นผู้ใหญ่
จักแล้วฉัน ฉันก็คือได้เยอะแต่ว่าเก็บไว้ดีๆแล้วลูกเอ้ยแพงเด้อ
มาก เก่งดิมานา
ตัวละสิบบาทถ้าได้เก็บเงินนั่นน่ะ
เชื่อไหมว่า อายุแค่นี้ อยู่ปรับปรับกับเพื่อนร่วมงาน ปรับกับวงการหมอลำนี่มันบ่ธรรมดาเดิถือว่าเก่งมาก
อยู่ไปนะลูกเออเพราะว่า
ใช่
ของบางอย่างคือต้องเรียนรู้
ผมบ่ได้ต้องการอย่างไรผมผม happy กับพี่ๆในวงหรือว่าคนในวงปูก็โอเคละอยู่กับที่ทำงานเราสบายใจแล้วโอเค
ถูกต้องที่สุด
เหนื่อยงานเราพออยู่ได้แต่ว่าเหนื่อยใจเหนื่อยกับคนหมู่มากนี่เขา
อยู่บ่ได้
อยู่ในกลุ่มน่ะบ่ได้
แม่นค่ะพี่น้องค่ะ
อยู่ไปนี่แหละลูกเอ้ย
เราต้องเป็นมิตรกับเพิ่น
อยู่ได้ก็ได้ได้ไปได้กับปีที่สิบไปละ
บ่แม่นว่าเราอันนี้ดอก บ่แม่นว่าเราเป็นคนสร้างภาพหรืออะไรนะ มันเป็นนิสัยของเราอยู่แล้วนิสัยผมก็มีหมู่มีพวกอยู่แล้ว
สเปลฉัน
จังว่าจังว่าพ่อๆแม่ๆเพิ่นฮักล่ะเนาะ
สเปลฉันมาอันหายมาจากกระดาอย่างเดียวค่ะ <laughs> ไม่สนค่ะค่ะ ฉันมาทำงานหาเงินนะคะฉันไม่ได้มาพิกกับคนค่ะฉันมาพิกกับคนปนี้พี่อยู่บ้านผมก็ได้ตัว
ไปสิ
แม่นบอก
แต่อัน
ไปสิกล้าต่อปากต่อความกับซอกุ้งเนาะสู่พี่น้อง
อุ้ย
เบิ่งปากเพิ่นว่าซั่น
แม่นอยู่บ่กล้า
เขายืมมัน เขายืมมันของไปนิดเดียวบ่ขึ้นอีสาดว่าซั่นยังเป็นหยัง
ไม่ นี่นี่เป็นคนที่แบบว่า ถ้าจะมาเอาอ่ะ ขอให้บอก
แล้วก็มีคนรับผิดชอบของคนอื่นด้วย
อืมก็คือบอกบอกเสร็จแล้วก็คือเออเอามาคืนเอาเอาไปใส่บริวารนะไปใช้ไม่เคยว่า แต่ว่าขอให้เอามาคืน เพราะว่าถ้าบอกมาคืนปึ๊บ ปฏิใส่มันหาบ่พ่อเนี่ย
แม่นอยู่ดอก
เพราะว่าหาบ่พ่ออารมณ์มันบ่อย่างสั่นนี่คือของของเราฮะนะถามว่าเราอยากขายไหมเราก็อยากขายแต่เขาบ่อยากใส่ซื้อมาให้อย่าง
อืม อืม
นั่นแหละคือว่าเออเอาไปก็เอามาคืนกับบ่ได้ว่าหยังก็นั่นแหละก็ถึกด่าไปตามปริยายค่ะบทแรกก็คือถึกสวดแล้วค่ะ หาบ่พอแล้วว่าเอออันมาเอาอันนี้เด้อเอออันนั้นนั้นแล้วไปฮะนะแต่ถ้าบ่คืนก็สิถึงอีกบทหนึ่งคือกัน
อาบอยู่นะตัวมีหมองใดเขาก็อาบหมองนั้นตัว
ไว้
บ่แม่นปั๊ม ปตท. พู้นติ
ถ้า
ก็บ่รู้คือกัน
ถ้าเพื่อนได้อาบคือปั๊มก็จะไปอาบ
อันนี้ อันนี้บรูเพราะว่าต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าน้องมานาไม่ได้ซื้อคิวของซอกุ้งไว้ได้ซื้อคิวของซอกุ้งเขาจะซื้อน้ำไว้ให้อยู่นะคะ
เซากุ้งเลาเลิศอยู่เดะ
กลางเขาตีกลางเขาตีรับน้ำไปบ่
กางนอนเลา กางเต็นท์แล้วมีฮอด
มื้อนี้นะฮู้บ่
มีฮอดน้ำให้อาบพร้อม
มื้อนี้จองที่ให้น้องมานะ
มื้อนี้ติ
จ้าวันนี้มีอะไร
ป๊า
เห็นลูกชายไปอยู่พุ่นเลยสิใส่พุ่นลิตนมัน
มันไม่ใช่คือบางบางทีอ่ะเราหนึ่งศิลปินสองว่าตรงที่ตรงนั้นมันเป็นที่ข้างลำโพงแล้วมันหนึ่งเสียงดัง แล้วคำว่าเสียงดังปุ๊บเอาไงวะฉันอยากอยู่กับสมาธิฉันสักนิดนึง แล้วเสียงมันตึมตึมตลอดอย่างบ่ได้นะคน
กางก็ไปกางกางก็กางแต่หน้าลำโพง
อารมณ์ไปนะ
กางบ่ทันหมู่
ไม่จริง ๆ คือ อันนี้คือตีตีตีคนกลางเลยจะต้องถามว่าถ้ารับผิดชอบงาน รับผิดชอบงานเขามาแล้ว จะต้องตื่นเพื่อจะหาที่เพราะบางที่เราเราไม่รู้ว่า มันเป็นสภาพยังไง
แม่นอยู่
จริง ๆ ที่บอมแบมน่ะ พี่ได้สะอันหยาออกแล้วนะทางออกเองเลย เพราะว่า
ดีอยู่ลางมื้อก็เงียบ มื้อมื้อนั้นเข้าไปเนาะ เอ้าคือเงียบแท้ เอ้าแม่กูก็หาที่ให้ดีแท้มื้อนั้น ฮอดก็บ่หนาว เขาหนาวเต็มที่อยู่อั่นมื้อนั้นที่ฮอดก็บ่มีลมมื้อนั้นฉันว่า
โอ้ย
ฉันว่า โอ้ มีกุ้งหาที่บอมแบมดีแท้มื้อนั้นจั่นเดะ
มื้อน่ะแฮงอันแฮงยานเต้นปิว แต่ว่าเต้นแล้วบ่สั่นจักเม็ดเพราะ
ก็เจ้าเฮ็ดดีดี
เฮ็ดดี
ก็สมราคา
ถึงจะถึง
หาฮอดน้ำให้อาบ
ถึงจะไม่มีลมถึงจะไม่อะไรเพิ่นก็ตอบ
สิสิว่าหยังต้มน้ำต้มน้ำอุ่นให้อาบซุมื้อ
สม สมราคาเพื่อนนะเพื่อนจ้างเพื่อนจ้างมาแพงเพื่อนจะบอกคือว่าซอกุ้งรับ
ต้มฮอดน้ำอุ่น
แต่ว่าสวัสดิการพร้อม
พี่น้องมันก็มันก็ความเพียบพร้อมแล้วก็เราก็บ่ได้ไปบ่ได้คิดหนัก
ถ้าวันไหนไม่มีคือพร้อม เออ
เพราะว่าเราเฮ็ดให้เบิดซุอย่าง
รับประกันเต็นท์ถ้าเต็นท์อีกุ้งปิวก็คือเวทีก็ไม่อยู่ บอกไว้เลยถ้าเต็นท์ซอกุ้งปิวแล้วคือเวทีก็คือไปค่ะ
ก็สมเงินแหล้วเนาะพี่น้องค่ะสี่ร้อยบาทต่อมื้อ
ก็สมเงินอะสมเงิน สี่ร้อยบาทนะคะ แต่แต่อย่าแต่บรับแล้วเด้อพี่น้องอย่าอย่าอย่าบอก
เดี๋ยวสิว่ารับให้น้องมานะแหน่
F F
FC ว่าสิว่าเออ
F C นะเออ อันนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยว่ารับบ่ได้อีหลี
เพราะว่ามัน เพราะว่าตอนนี้มัน
มันบอกไป
มัน
ตอนตอนนี้ถามว่า
มันบ่ไหวหรอ
หาที่ให้ได้ แต่ไม่สามารถที่จะกางเต็นท์ให้ได้ เพราะว่าเขาบรับสามารถรับผิดชอบจะเป็นนายกเต็นท์กางเต็นท์ดูแล มันจะเป็นหนักก็คือตอนเต้ยลาสิแต่ถามว่าตอนก่อนเนี่ยเออ ก่อนก่อนแสดงเนี่ยเขาสามารถหาให้ได้ว่าเออตอนนี้ของน้องเด้อของน้องเด้อเขาสามารถหาปูปูจองไว้ให้ได้ ดูแลให้ได้
บางคนน่ะเขาเขาอาจจะว่าน้องมานะนี่เรื่องมากแต่บ่ได้เรื่องมากนะครับเพราะ
อยู่
เขาเต้นนำไงเพราะถ้าผมบ่ได้เต้นผมนั่งใส่ก็ได้
อยู่ไหนก็ได้
แม่น
แต่ว่าบางทีก็คือหนึ่งเรา
เราต้องแล่นเนาะ ต้องวิ่งเปลี่ยนชุด
หนึ่งล่ะความปลอดภัย ความปลอดภัยด้วย
ก็รอรอดู
ครับแต่ว่าก็มีบางคนที่ว่า คือบ่ให้น้องกางเองเพราะเบิดคืนเบิดมื้อ
อยากกลาง อยากกลางเองอยู่บอซื้อน้องอยากกลางเองนะ
อยากกางเองอยู่
แต่ก็เคยบอกแล้วว่า จะต้องเก็บรักษาเสียงพักผ่อนให้เต็มที่ว่าละหนึ่งเราเป็นศิลปินตรงนี้แล้ว และยิ่งณตอนนี้คือโอกาสที่บอสโจยมนินทร์ขอบคุณเพื่อนที่เพื่อน
แม่น
ให้โอกาสน้องก่อนลำใหม่มาแบบนี้
ก็ได้รับโอกาส
ยิ่งแบบว่า
ได้
อุบไว้ก่อนอยากเห็นก็คือเจอกันที่หน้าเวที
เจอกันที่หน้าเวทีหรือว่ากลุ่มปิดก็ได้นะ
ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะคะ
จ้านี่แหละว่า
คะ เขา
รุ่นรุ่นเอาเด้อพี่น้องรุ่นเอารุ่นเอารุ่นบอกเลยรุ่นเอารุ่นเอา
เขาเปลี่ยนเพลงตลอดเนาะต้องแกะเพลง
มวนเปลี่ยน
สคริปต์
ยิ่งยิ่งเข้ากรุงเทพยิ่งจะเปลี่ยนสคริปต์เปลี่ยนโชว์นะก็ต้องเอเอ่อ
ใช่
active ตัวเองขึ้นมานิดนึง active แปลว่าเร่ง <laughs> ให้มากที่สุดนะฮะโอเค โอเคอ่ะบอลกดลองน้องแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องสปอนเพิร์ Official นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของหน้ากระทั่งกับข้าหนึ่งไม่ขอสักครู่นะคะช่องเรางดดราม่างดเปรียบเทียบนะคะด่ามากูด่าสวนนะจ๊ะกูไม่โกงนะ บอกไว้ก่อน โอเคแล้วเจอกันค่ะพักผ่อนลงพักผ่อนพักผ่อนไปแล้ว
เจอกันใจเด้อ
เขามากระบอกไปเป็นโหลด
ค่ะนะ
เอาอย่างจ้าบ่เป็นอย่าง
เอามาอย่างมีคิดไปความเต็มดี
มีขายค่ะนี่แมคโครขายแพงแพงเก้าสิบห้าบาทเออบ้านกูขายหกสิบ
เขาสิแบบน้ำใส่หนี
ฮะ
เขาสิแบบน้ำใส่ปัญหาเนี่ยปะเนี่ย
โอ้ ต้องกราบขออภัยนะคะ เพราะว่าซอกกงซื้อน้ำมายี่สิบถังนะคะ เออ
อลังการ
จ้าว่าคุณแม่ สวัสดีค่ะ ลูกๆมารับแม่นะลูกมามาเอามารับแม่นะลูก
อ๋อมาหาแม่แม่มาหาลูก
มารับแม่หน่อย มารับแม่หน่อย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คิดถึง
น้องมานะคือยังมาอาบน้ำอยู่เนาะแม่ยังแม่สุดนะ
น้องยังบาปน้ำน้องเกรงใจแม่จ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โทษโทษแม่โทษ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 
แม่หักโคราชมาแล้วพี่น้อง
จ้าจ้า โทษเด้อโทษเด้อ
ดีใจล่ะ
ดีใจก่อนแม่ไปนะเด้
ดีใจหลาย
อน้องยังบาปน้ำนะแม่ต้องกราบขออภัยวันนี้นิดนึง
ตามคลิปตั้งแต่เริ่ม
คลิป
อ่าแม่อย่าให้ได้แม่
ยังหายเลยลูก
ดีใจดี
ลูกลูกยังไม่มียังหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับอนาคตนะ
ดีใจละค่ะ
อันนี้คือ
ครับขอบคุณ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้บอกไว้ว่า อาจจะมีสติกเกอร์นิดนึงอาจปริ้นสติกเกอร์ฝากให้บรรดาแม่ๆอันนี้ก็คือรอก่อน
เสีย
เดี๋ยวเพิ่นยังอัน คนที่เพิ่นอันนี้เพิ่นยังบ่ได้ให้แจก
เสือเสือ เสือจ่าเสืออ่ะ
ดูแต่ใครถ่ายคลิปมันน่ะนะกดติดตามทุกคนเลย
แกนอนแกแกบางทีแกนอนตื่นมาแล้วแกก็ยังลุกมาดูบางทีตีสามก็ลุกขึ้นมาดูว่าแกทำอะไรวะ
แกไม่รับไม่นอนนี่
บางทีกระโดดกระดูเอ้า
ต้องต้องต้องดูเล่น
พัก
เสียงอะไรนี่น่ะ
คอนเสิร์ตก่อน
พักผ่อนหน่อยนะแม่
ไม่ใช่ดอกมัน
บางที บางทีนอนไปแล้วเอ้า
มันบอกไม่ถูกนะลูก
ทำไมเสียงจะมีเสียงอีกแล้วแม่ว่าทำไมวะไม่นอนเลยนี่วะ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายจ้า
ขอบคุณหลายๆครับแล้วผมจะสิไปอาบน้ำผมจะสิมา
เราก็ขอบกับแม่จ้าลูก
ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ที่ฝากไว้สำหรับนี้แล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะกสิปล่อยให้น้องพักผ่อนนะพี่น้องให้น้องไปอาบน้ำนะคะ
บ้าส่งไลน์มักเด้อจ้า
เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ยากแล้วนะ